วัสดีครับ Pitt Dad Style ครับผม วันนี้ต้นมะเขือผมมีปัญหาครับ หลังจากที่ไม่ได้ดูแลครับเพิ่งไปออกกองถ่ายมาหลายวัน อ่าสองอาทิตย์ไม่ได้ดูแลเลย แล้วก็กลับมาก็เห็นว่าใบมันเหลืองทุกต้นเลย มันติดเชื้อไวรัสครับ เดี๋ยวสาเหตุมาจากอะไรไปดูกันครับ สวัสดีครับ Pitt Dad Style ครับผม วันนี้มาอัปเดต ต้นมะเขือที่บ้านนะครับ มันเกิดโรคครับ มันเหลืองหมดเลย อันนี้มันเกิดจากโรคไวรัสนะครับ ซึ่งมันจะมาจากเพลี้ยตัวเล็กๆที่กินหลังใบมันนี่แหละฮะ ทำให้ติดเชื้อโรคนะครับ เดี๋ยวเรามาลองหาตัวเล็กๆกันให้ดูนะครับว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นยังไง ซึ่งพอติดเชื้อแล้วเนี่ย มันไม่สามารถรักษาได้นะครับ เนี่ยมันเกิดจากมดที่มา เห็นไหมครับมีมดอยู่ มดมันเป็นพาหะในการนำเพลี้ยตัวเล็กๆมานะครับ แล้วพอมันกินกัดใบแล้วก็ใบก็ติดเชื้อแล้วก็จะแพร่ไปทุกต้น ไม่อยู่บ้านแป๊บเดียวเองทำงานหนักมากช่วงนี้ ไม่ได้ดูแลครับ ซึ่งพอเป็นแล้วเนี่ยวิธีการรักษาสถานเดียวคือต้องตัดทิ้งครับ แล้วก็ทำลายเพื่อไม่ให้มันแพร่ไปที่อื่นนะครับบันเทิง บันเทิง อันนี้คือหลังใบมะเขือนะครับเราก็ลองขยายดู โอ้โหไข่มันหรืออะไรเนี่ยเต็มเลยในตัวมันเห็นไหมครับ นี่โอ้โหตัวนั้นเดินขึ้นมาข้างบนสามสี่ห้าตัวตรงนี้ดูสิครับ นี่แหละครับคือสาเหตุของทำให้ต้นมันติดเชื้อไวรัสนะฮะ แล้วก็รักษาไม่หายนะครับพวกนี้ เดี๋ยวเรามาทำลายกันครับ ไม่ต้องเสียดายครับ พอใบเหลืองแล้วก็เราไม่สามารถที่จะรักษาเขาได้นะครับ เราก็มีแค่วิธีการเดียวคือไม่ให้เขากระจายไปหายังต้นอื่นๆนะฮะก็คือการกำจัดทิ้งครับไม่ต้องเสียดายครับเดี๋ยวเราปลูกใหม่ได้ เราก็ต้องเอาออกเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวไปทิ้งไกลๆนะฮะหรือเผาก็ได้นะครับทำลายไปเลยครับเดี๋ยวเราก็เอาไปใส่ถุงดำนะครับแล้วก็เอาไปทิ้งเพื่อไม่ให้เขาแพร่เชื้อไปที่อื่นนะครับ เพราะที่บ้านไม่มีที่เผานะฮะ เผาก็ไม่ดีด้วยสร้าง pollution พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เยอะ โรคก็เยอะ ครับ ก็เรียบร้อยครับประมาณนี้ โอเค pitt dad style ครับผม สวัสดีครับ